สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ปุกเนาะค่ะรอบต่อวีคต่องวดงวดวันที่1ธันวาคม 2566 ค่ะค่ะแม่ปุกเพิ่นก็ได้ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นล้อเก่าอีกแล้วค่ะ ฝันเห็นล้อเก่าล้อ10แล้วก็พระราชินีเนาะค่ะ องค์ผ้าเพิ่นว่าค่ะค่ะ แล้วแม่ปุกเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนำค่ะ และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะสาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่ปุกพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของแม่ปุกสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเด้อค่ะ ค่ะ และตอนนี้แม่ปุกเพิ่นก็ได้นั่งถ่าเนาะค่ะ เพื่อที่สิเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับไปรับชมรับฟังความฝันของแม่ปุกพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไปค่ะ สวัสดีค่ะแม่ปุกค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับแม่ปูครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะก็ได้มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ปุกเนาะค่ะ เป็นต่อวีคต่องวดงวดวันที่1ธันวาคม 2566 ค่ะได้ยินว่าแม่ปุกนี่ฝันดีแล้วว่าสั่นเมื่อคืนนี่เว้าสู่ฟังหน่อยค่ะฝันจังไดนอ
ค่ะ เมื่อคืนนี่ก็ได้ฝันเห็นรัชกาลที่เก้าอีกคือเก่าเนาะจ้ะ
ค่ะ
เพิ่นใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำ
ค่ะ
กางเกงธรรมดา
อ
เพิ่นืยืนอยู่เพิ่นเลยควักมือว่ามานี่มานี่เพิ่นว่า
ม ค่ะ
อันก็เลยย่างไปหาเพิ่นแต่หาบ่ได้ทำความเคารพอิหยังเฮ็ดคือคนธรรมดานี่ล่ะ
ค่ะ
ย่างเข้าไป เพิ่นเลยยื่นรูปภาพสามแผ่น เพิ่นว่าเอาไปเข้ากรอบให้แหน่เด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่ามองเข้าไปนั่นมันเป็นราชวังนะ
อืม ค่ะ
เขากำลังก่อสร้างเต็ม ก็เลยว่าเอาคือสิเข้าได้เนาะค่ะ แบบว่าเพิ่นเขตหวงห้ามก็เลยว่า
ค่ะ
เขาไปโลดเพิ่นว่าถือเป็นรูปสามแผ่นนี้เข้าไปเพิ่นว่า
อืม
บอกเขาว่าเอาไปใส่กรอบให้แน่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยจับเอามาเบิ่ง จับเบิ่งหั่นในรูปภาพนั่นมีองค์พระ
ค่ะ
แผ่นหนึ่งรัชกาลที่10แผ่นหนึ่งรัชกาลที่เก้าแผ่นหนึ่ง
สามแผ่น
สามแผ่น ก็เลยว่า เขาไปโลดเพิ่นว่าเพิ่นก็ยื่นเงินให้20 บาท
ค่ะ
ค่าเฮ็ดกรอบรูปเพิ่นบอกจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ รัชกาลที่เก้าบ่คะ
รัชกาลที่เก้ายื่นเงินให้กับรูปภาพ
ยื่นเงินให้ อืม ค่ะ
บาดนี้เขาไปโลดเพิ่นว่าเดี๋ยวเขาสิใส่ให้เองดอกถ้าเขาเห็นรูปเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ย่างเข้าไป เพิ่นก็เลยเอิ้นอีกมานี่ก่อนเพิ่นว่าย้านเขาบ่เชื่อ
ค่ะ
เพิ่นก็เอาอัลบั้มรูปให้ ถืออันนี้เข้าไปนำเพิ่นว่า
อืม
ย้านถ้าย้านเขาบ่เชื่อน่ะถืออันนี้เข้าไปนำเพิ่นว่า
ค่ะ
ในอัลบั้มนี่เป็นความลับสุดยอดสิบ่มีไผเคยเห็นจักเทื่อแล้วว่า
โอ
เพิ่น้เว้าจั่งซี้เลย
ค่ะ
ก็เลยเปิดเบิ่งก็มีรูปพระราชินีก็เบิ่งบ่เบิดหั้นนะฟ้าวถือไปให้เขา
ค่ะ
เขาไปแล้วเขาก็บอกว่าหยุดห้ามเข้านี่มันเป็นเขตหวงห้ามเขาว่าเป็นที่ของราชวังเขาว่า
ค่ะ
ก็เลยว่า รัชกาลที่เก้าเพิ่นให้เอา อันนี้รูปมาเข้ากรอบ
ค่ะ
เอามาเบิ่งเขาว่าก็ยื่นให้เขาเบิ่ง บ่ให้เขาจับเบิ่งเขาพากันนั่งคุกเข่าเลยเบิดทุกคน
อืม โอ้ขนลุกเนาะค่ะ
<laughs> ขนลุกยังว่าฝันดีอยู่เด้นี่
อืมค่ะ
แต่ว่าหาบ่เห็นเป็นตัวเลข
อ
ฮู้แต่ว่าเพิ่นยื่นเงินให้20บาทเพิ่นบอกว่าเอาไปเข้ากรอบรูป
ืม ค่ะ
20บาท แต่ว่าเงินแบงค์20หั้นเป็นรัชกาลที่ 10
ครับ
อ๋อ
เบิ่งคักปานนั้นพู้นล่ะ
เงินใบ20 น่ะ
เงินใบ 20นั่นเป็นรูปรัชกาลที่
เป็นละ อืมค่ะ
10 แต่ว่าผู้ให้นั่นรัชกาลที่ 9 แต่ก็บ่ได้ทำความเคารพเอานำเพิ่นเลยได้ในความฝันน่ะก็ได้
โอ้ ค่ะ เป็นฝันที่ดีแรงเนาะคุณแม่
เพิ่น ก็จังว่าฝันอีกแล้วเด้อเห็นรัชกาลที่9นี่หรือเลขสิมีเก้าบ่
ค่ะ แล้วเห็นเพิ่นนี่ในแบบเพิ่นแต่งตัวแบบใดคะ
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำใส่เสื้อขาวทั้งในใส่แว่นตาหน้าตาบ่เฒ่าเหมือนเดิม
ค่ะ อืมค่ะ
ใส่กางเกงธรรมดา เพิ่นก็ยืนอยู่ก็สิมีองครักษ์เพิ่นอยู่ผู้หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อยู่ทางข้างเพิ่นนั่น
อืม
จะว่าฝันดีได้จับหอนเงินนำมือเพิ่นจิแม่นดีคักเด้อสิได้อยู่บ่จักงวดนี่
ค่ะ ถือว่ามีบุญวาสนาเนาะผู้ใดฝันเห็น
จ้า จะว่าโอ้ยสาธุยังว่า
ค่ะ ผู้ใดฝันเห็นถือว่ามีบุญวาสนาค่ะ เพราะว่าส่วนน้อยสิมีคนฝันเห็นเพิ่นเนาะค่ะ
จ้า
ส่วนน้อย แต่ถ้าผู้ใดฝันเห็นก็ถือว่ามีบุญเพิ่นว่าเนาะ
จ้า
ค่ะ เพิ่นอาจจะมาให้โชคก็ได้ค่ะ อาจจะมาให้โชคเพราะว่าเงินที่เพิ่นยื่นให้ เป็นใบ20บาท
เป็นใบ20 บาท
เป็นใบ 20แล้วก็ ร9ร9งวดว่างหัน เลขมา90เนาะคุณแม่
990เนาะ
990ค่ะ รอบนี้อาจจะมา09ก็ได้ค่ะ
หรือสิ090เพิ่นทุกคน
ค่ะ เพราะว่า ออกไปแล้วก็ออกอีกก็มีเนาะคุณแม่ อันใดก็บ่แน่บ่แน่บ่แน่บ่นอนค่ะ ตัวเลขแบบว่าออกไปแล้วก็มาออกกลับมาออกอีกก็ได้นั่นนะ
แต่ว่า20อย่าลืมเด้อเพิ่นเอาเงินให้ก็จับเอาคักเอาแน่เด้
ค่ะ
แบงค์20 นี่
แล้วก็ เลขอายุ ของร9เนาะค่ะ89ปี ตอนที่เพิ่นสิ้นพระชนม์เนาะ89ปี แล้วก็
อายุแม่บ่
เลข ของคุณแม่ ไอ้พ.ศ.เกิด แล้วก็ อายุของคุณแม่
อายุ
แม่อายุเท่าใดน้อ
49ปีจ้ะ
คุณแม่อายุ49ปี เกิดพ.ศ.
2518 2518
2518 ค่ะ2518เนาะ ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
เลขสิมีเก้าอยู่ดอกเนาะ
ถ้าให้แม่มักนี่มักแม่ติด ลองแม่ลองให้มาจักตัวหนึ่งครับผมแม่ ให้มาตัวใดครับ
คันมักนี่บ่มัก249เลข
249
แม่น
เลข3ตัว
เลข 3โตนี่ล่ะให้โลด249คิดว่าเลขมีเก้าคัก
249
ค่ะ
249นะครับ
249
249 20
ถ้า2 ตัวล่ะคะ
คันสองโตมัก49 94
ครับ
4994
แต่ว่า20นี่บ่ถิ่มเพราะว่าเพิ่นให้มาจับเอาแล้วเด้
ค่ะ 20
สองเพราะ
20
บ่ถิ่ม
ว่า
นี่
เนาะค่ะ
มันเป็น ตัวเลขในความฝันของคุณแม่เนาะครับเนาะเพราะว่า20เงิน20บาทตอนนี้ก็ทิมบ่ได้ครับผมทิมบ่ได้เลยครับผม
เงิน 20 บาท
ค่ะ
ตอนนี้
ถิ่มบ่ได้
แล้ว อายุรอเก่ามักบ่คะ
89นี่บ่
ค่ะ89
ก็มักอยู่แต่ว่าอยากย้านเป็นศูนย์หลายกว่า
ยันเป็นศูนย์
จ้ะย้านตัด8ออกย้านเป็นศูนย์90 09คือเก่าแล้ววะคิดว่า
คิดว่า 09มา
แม่นเพราะว่าฝันเห็นเพิ่นมันยังออก90เด้
ค่ะ แต่ งวดนั้นมันบ่ออกเนาะมันมาออกงวดหลังเนาะค่ะ
มันบ่ออกมันออก งวดหลังจ้ะ
มางวดหลังค่ะ
นี่เพิ่นบ่ได้ให้เป็นตัวเลขเด้เพิ่นยื่นเงินให้เที่ยวนี้
ค่ะ แต่รอบก่อนที่มาเพิ่นถือป้ายเนาะค่ะ
เพิ่นถือป้าย จ้ะ
แต่รอบนี้เพิ่นยื่นเงินให้
ยื่นเงินให้เลยเที่ยวนี้
ค่ะ
ให้ไปเข้ากรอบรูปกรอบก็เก่าเอา
ค่ะ กรอบกับเก่าเนาะ แต่ว่ากรอบสามกรอบเลยคุณแม่
กรอบ3 กรอบได้ละบาทนี่เงิน20บาทหรือสิ293บ่หรือจั่งใด
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นตีเอานำเนาะ
เออให้เพิ่นตีเอาเองเออ
ค่ะ ให้เพิ่นตีเอานำตีซอยกัน เพราะว่าคุณแม่เพิ่นก็ บ่ฮู้ว่าสิตีไปตัวใดเนาะค่ะ เพิ่นก็เน้นตั้งแต่
เงินกับอายุ
อายุ ค่ะ อายุเพิ่นกับเงินที่รอเก่าได้ยื่นให้กับคุณแม่เนาะค่ะ ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่จ้ะ
ค่ะ
เบิดเท่านี้ล่ะจ้ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ถ้ามันสิเข้า
เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ปุกค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่ปุกเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 ค่ะ รับลมหนาวเนาะค่ะ รับอากาศเย็นอากาศหนาว ให้มีโชคใหญ่เนาะคุณแม่เนาะ ค่ะ ขอบคุณแม่ปุกหลายๆค่ะ ขอบคุณค่
ค่
ขอบคุณครั
ะ
ะขอบคุณ
บขอบคุณแม่ปุ๊ก
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ปุกค่ะ แม่ปุกเพิ่นกับฝันเห็นล้อเก่าอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่าล้อเก่า มา เอารูปให้เพิ่นเนาะค่ะ เอารูปให้เพิ่นไปเข้ากรอบค่ะ ค่ะ แล้วล้อเก่าก็ยื่นเงินให้เพิ่นนำค่ะ ค่ะ และแม่ปุกเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เลข3โตวของแม่ปุกเนาะค่ะ249 249ค่ะ เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ เลขเพิ่นมักค่ะ ตีจากฝัน249เลข3โตวค่ะ ค่ะ ส่วนเลข2โตวเนาะค่ะ4949เป็นอายุของแม่ปุกค่ะ อายุ49ปีค่ะ ค่ะ ส่วน 2020 นี่เป็นเลขล่อเก่ายืนเงินให้เนาะค่ะ 20 บาท เพิ่นว่าเพิ่นก็ตีเป็น 2020 ค่ะ ส่วน 0909 นี่เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะล่อเก่าเพิ่นก็ใส่เก่าเนาะค่ะล่อเก่าได้สิ้นพระชนม์ลงแล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็ใส่ศูนย์เนาะค่ะ เป็น09ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ปุกในงวดวันที่1ธันวาคม 2566 นี้เนาะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ปุกเบิดสุขหูสุขคนค่ะ อย่าลืมตัด อย่าลืมกลับ อย่าลืมหมุนเด้อค่ะท่านผู้ชม การพลาดไปเนาะค่ะบ่แน่ค่ะเก้าอาจสิเป็น6ก็ได้อาจสิกลับหัวก็ได้ค่ะท่านผู้ชม อาจจะเป็น246 246 หรือว่า4646 หรือว่า0606 ก็ได้ค่ะ อันใดก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ